ถ้าไม่มีประจำเดือน มดลูกจะหนาขึ้นไหมคะ
การไม่มีประจำเดือน จะทำให้มดลูกหนาไหมนะคะ
อืม
ก็คือจะทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกหนา
ค่ะ
แต่แต่มันแล้วแต่สาเหตุของการไม่มีประจำเดือนเช่นถ้าสาเหตุการไม่มีประจำเดือนเกิดจากหมดประจำเดือน
อืม
เยื่อบุโพรงมดลูกบางค่ะเพราะไม่มีฮอร์โมนแต่ที่ไม่มีประจำเดือนเพราะรังไข่ไม่ทำงานก็คือไข่ไม่ตกเมื่อไข่ไม่ตกจะมีฮอร์โมนเพศหญิงสูงฮอร์โมนเพศชายสูงอันนั้นเยื่อบุโพรงมดลูกจะหนาคนที่ไข่ไม่ตกหรือโรค
ค่ะ อืม ค่ะ
พี ซี โอ เอส เนี่ยโพรงมดลูกจะหนาและมีความเสี่ยงต่อมะเร็งโพรงมดลูกได้
อา
ดังนั้นคนไม่มีประจำเดือนต้องดูว่าสาเหตุของการไม่มีนั้นเกิดจากอะไรจะหนาหรือบางนะคะ
ค่ะค่ะ
จะแตกต่างกันอย่างเช่นว่าโพรงมดลูกหนาเอ่อไม่มีประจำเดือนและโพรงมดลูกหนาเป็น พี ซี โอ เอส นี่จะเสี่ยงคือเสี่ยงตกเลือดเสี่ยงมะเร็งโพรงมดลูกต้องรักษานะคะก็สรุปว่าเวลาเราพูดถึงอาการเราต้องไปดูว่าสาเหตุมันคืออะไรแล้วก็แก้สาเหตุนั้นนะคะ
อืม
รักคืออะไร